สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นำโดย นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมมอบโล่เกียรติคุณและเกียรติบัตร ให้กับบ้านหนังสือชุมชน รพ.สต.บ้านนิคม ตำบลกระจาย ได้รับรางวัลที่ 3 ระดับประเทศ ประเภทบ้านหนังสือชุมชน ดีเด่น โดยได้รับเกียรติจากนายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธานในพิธีมอบ ณ หอประชุมอำเภอป่าติ้ว วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อน COVID Free Setting อำเภอป่าติ้ว โดยนายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอป่าติ้ว วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้คณะครูจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. ให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ 2. กิจกรรมการกระตุ้นสมอง 3. กิจกรรมเต้นบาร์สโลป 4. กิจกรรมรำวงย้อนยุค โดยได้รับเกียรติจากนายทวี คำดาว กำนันตำบลโคกนาโก เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ วิทยากร นางปริยนุช อุ่นใจ และนางนริศรา คำแก้ว ณ ศาลาประชาคม บ้านหนองสำโรง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว ตรวจสอบข้อมูล พร้อมให้คำเสนอแนะ การเขียนรายงานการประเมินตนเอง SAR ของสถานศึกษากลุ่มเป้าหมาย 2 อำเภอ ประกอบด้วย กศน.อำเภอป่าติ้ว และ กศน.อำเภอค้อวัง ผู้เข้าร่วมได้แก่ เจ้าหน้าที่งานประกัน และเจ้าหน้าที่แผนงานอำเภอ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอป่าติ้ว วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมโครงการรวมพลังบวร ปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ชุมชนคุณธรรม โดยมีกิจกรรม 1. มอบปัจจัยเพื่อสมทบทุนห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร 2. มอบห้องน้ำให้รพ.สต.บ้านหนองชุม ตำบลโคกนาโก โดยมีพระอาจารย์สมบัติ รัฐคุโน เจ้าอาวาสวัดป่าหนองชุม พร้อมนายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอป่าติ้วเป็นประธาน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองชุม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมโครงการและเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานกศน.พุทธศักราช 2562 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ โรงแรมไอโฮเทล จังหวัดนครพนม วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานประกัน เข้าร่วมประชุมโครงการส่งเสริมสถานศึกษา และประสานความร่วมมือหน่วยงานต้นสังกัด หัวข้อ แนวทางการประกันคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยมีดร.นันทา หงวนตัด รักษาการผู้อำนวยการสมศ.เป็นประธานการอบรม พร้อมกับบรรยายพิเศษผ่านสื่อออนไลน์ Facebook Live วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 1 ณ บริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระจาย หมู่ที่ 1 ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการจัดโครงการ On Hand สู่ออนไลน์ โดยใช้ LMS PT Model ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 พร้อมร่วมแสดงความยินดี และให้การต้อนรับว่าที่ร้อยโทจำนง นนทมาศ ในโอกาสรับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอป่าติ้ว นำโดยนายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมประจำเดือนออนไลน์ ผ่านระบบ Microsoft Teams ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร และกศน.อำเภอทั้ง 9 อำเภอ วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว และบุคลากร ร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ปีใหม่ โรงเรียนผู้สูงอายุ และมอบของขวัญปีใหม่ ให้กับผู้สูงอายุ ณ รพ.สต.บ้านนิคม ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ว่าที่ร้อยโทจำนง นนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร และนางสุวารี บุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร ร่วมกับผู้อำนวยการกศน.อำเภอทั้ง 9 อำเภอ เข้ามอบเงินสมทบทุน พัฒนาห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร ให้กับนายชลธี ยังตง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร วันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้บริการหนังสือ สื่อวารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ในระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ บริเวณจุดตรวจประชาชน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร กศน.อำเภอป่าติ้ว ขอจบการรายงาน ผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ